สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ตาชนบทมาแล้ว <laughs> มาทำไม มาทำไม มาหาเก็บผักเหมือนเดิม นี่ จริงๆ วันนี้อยากกินน้ำพริก อยากกินผักเยอะเนาะเพื่อนๆ อยากกินน้ำพริก นี่อยากเด็ด อยากเด็ดไอเนี่ย ฟันสิงโตเนี่ย อันอ่อนๆ เนี่ย ไปต้ม เอ้ย นี่มันแก่แล้วเห็นไหม ดอกหนึ่งดูมีกี่เม็ด เห็นไหมเพื่อนๆ นี่เม็ดเขา ถ้ามันปลิวไปนะเพื่อนๆ เฮ้ย นี่ เต็มสวนเลยนี่ นี่ มันก็ปลิว มันรู้จักปลิวไป นั่นแหละ ฝรั่งเขาถึงไม่ชอบ เขาถึงว่ามันเป็นวัชพืชนะ นี่ มันสะท้อนแดด ยายมองไม่เห็นหรอกกล้องยายนั่นนะ <laughs> เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อน รถ <laughs> มาพรวนดินบ่นี่ สวนข้างๆ นะ อ๋อ เขามา แสดงว่ามาปลูกอะไรสักอย่างแหละ เดี๋ยวไปดูหน้าข้าวโพดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ เห็นไหม ผึ้งเขามาเอาน้ำ ผึ้งเขามาเอาน้ำหวาน เห็นไหม เฮ้ย อยากกิน อยากเอา แต่ว่ายายรีบวันนี้ นี่ อันนี้ก็กินได้นะ เนี่ย วันนี้ยายรีบทำไอ้นั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาไป นี่ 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 ผึ้ง เห็นไหม เขามาเอาน้ำตำแยเพียบเลย <laughs> ไม่รู้จะกินอะไรวันนี้ ผักอะไร เห็นไหม เห็นไหม พอเขาแก่มาดูเด้อ นี่ สวยไหม ไม่รู้ว่ามันชัดเปล่านะเพื่อนๆ มันไม่โฟกัสให้ยายนะ นี่ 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 ดูเม็ดนี่ เขาก็เป็นปลิวเนี่ย ปลิวไป เด็กๆ ชอบเล่น ยายจะมาเก็บผักไอ้นี่ เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน ชะแวบ ชะแวบ เฮ้ย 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 รักษาไว้นะลูก รักษาไว้นะลูก เฮ้ย เพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวบอกแฟน สั่งแฟนไว้ก่อน สั่งแฟนไว้ก่อน ห้ามทำนะ ยายเคย ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจ ยายเคยเอามา <laughs> เอ้ย ยายเคยเอามา เม็ดมันมานะ เออ เนี่ย เดี๋ยวสั่งแฟนไว้ก่อน เอาไว้ให้มันแก่ เดี๋ยวยายจะเอาเม็ดมันไปโรยโรยโรยไว้ที่อื่น ผักเสี้ยนฝรั่ง อวบอวบสวยๆ อุ้ย นี่ เออ ยายจะหาเม็ดมันมาปลูกในสวนหลายครั้งหลายหนแล้ว แต่ว่ามันไม่เคยได้ คือมันไม่มีนะ แถวบ้านยายในป่า มันก็อยู่ไกล ยายไม่เคยได้ไปเนาะ ทีนี้ ทีนี้พอไอ้ที่ใกล้ๆแถวถนนหนทางอะไรเงี้ย เขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาตัดนะเขาตัดมันก็เลยไม่ได้อยู่แก่เนาะนี่ไงกำลังจะออกดอกแล้วนี่อุ้ยอุ้ยเอาไว้ จะต้องสั่งแฟนยายก่อนเออมันอยู่ตรงนี้ดีแล้วมันอยู่ตรงนี้ให้มันแก่ พอมันแก่เดี๋ยวยายจะเอาเม็ดมันไปโรยโรย ไว้ตรงที่แบบ ตรงที่ไหนที่ว่า ไม่ต้องตัดหญ้าน่ะเนี่ยอย่างตรงนี้มันดูอยู่ดีแล้วอยู่ใกล้ต้นไม้นี่อุ้ยโชคดีไปเพื่อนๆสวยมากเลยอย่างอวบเลยนี่นี่ เนาะ กำลังออกดอกพอดี ไม่เจอขุมทรัพย์ในบ้าน <laughs> ในยายจะไปเอาไปโรยโรยไว้แถวข้างหลังเออยายรู้สึกว่ายายเคยโรยไว้นะแถวเสาข้างหลังนู่นนะให้แถวรั้ว ด้านหลัง เนาะมันหาเม็ดยากเพราะว่ายายไม่ค่อยอันนี้มันเป็นมีสองสีนะนี่มันเป็นสีแดงๆสีขาวล้วนๆก็มีนะเนี่ย เอ้ยไปเจอได้ไงเนี่ยไม่มีใครบอกเราเลย อร่อยกว่าผักเสี้ยนคล้ายผักเสี้ยนไทยแต่อร่อยกว่าเพื่อนๆเพราะผักเสี้ยนไทยมันบางทีมันจะออกแข็งๆอันนี้มันโอ้ยนิ่มๆโอ้ยอร่อยมากเลยเนี่ย ใครเคยเอาไปปลูกที่เมืองไทยเกิดไหม เออเดี๋ยวลองไปปลูกที่เมืองไทยดูสิเนาะถ้ามีเม็ดนะถ้ามีเม็ด เนาะดูสิอุ้ยมาเก็บผักก็มาเจอผักเสี้ยน <laughs> มันก็อย่างว่าแหละนะเพื่อนๆมันมาตามนกขี้ตามอะไรอย่างนี้นะมันมาเรื่อยเนาะเนี่ยไอตัวนี้ก็กินได้นะนี่ ตัวนี้ก็กินได้กิน ไป นี่ไงเนี่ยมีสองอย่างเนี่ยอันนี้มันมีสีขาว ก็กินได้นะมีสีขาวกับมีสีม่วงแล้วก็มีสีชมพูเอ้ยสีเหลืองสีเหลือง นี่ก็มาเก็บผักนี่ อันนี้มันก็เริ่มขมแล้วนะเนี่ยเพื่อนๆมันเริ่มแก่แล้วเนี่ยมันเริ่มขมแล้วนี่ เราก็เก็บเอายอดมัน ไปกินวันนี้ ยายมีเมนูไอ้นั่น อันนี้เขาเรียกผักหอมฝรั่ง <laughs> เรียกตามเขา ยายมีเมนูมั่วๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ทำเสร็จแล้วเมนูเดี๋ยวจะพาไปกิน เมนูมั่วๆ เมนูมั่วๆมั่วอะไรเดี๋ยวพาไปดู ผักหอมฝรั่ง ผักหอมฝรั่งแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักชีต้นหอม เมนู มั่วๆของยาย <laughs> รีบจะไปข้างนอกจะไปธุระข้างนอกวันนี้รีบกิน ไม่ได้ทำกับข้าว อะไรหรอก เดี๋ยวยายจะ เก็บผักเสร็จแล้ว เหมือนหอมเปรย์เลยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยดูสิเหมือนหอมเปรย์เลย กินผักป่ากินทีละน้อยทีละน้อยไม่กินเยอะบางทีร่างกายเรามันไม่ได้ แต่อันไหนที่เราเคยกินมากแล้วเราก็กินได้แต่อันนี้ยายเคยกินเพิ่งก็เริ่มกินเนาะ ก็กินทีละน้อยๆก่อน เพราะว่าบางทีร่างกายเราอาจจะรับไม่ได้เนาะ เราก็กินทีละน้อยๆก่อน ไปเอาผักชีต้นหอม โอ้ยผักชีเป็นจังไดเนาะนี่ หักเอาเลยแล้วเหรอยาย จะได้เม็ดไหมล่ะมาหักเอาแบบนั้น <laughs> มาหักเอาแบบนั้นจะได้เม็ดไหมล่ะ แล้วยายจะพาไปดูเมนูยายวันนี้ทำไมถึงมาเก็บผักชีต้นหอม ฮะ เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมง จะไปธุระนัดเขาไว้ ไปได้แล้วเพื่อนๆนี่ เห็นไหมไอ้นี่มันเริ่มเปลี่ยนจากไอ้นั่นมาเป็นใบแล้วนี่ มันฝรั่งนะ เขาจะกลายเป็นใบแล้วนี่ ที่ยายปลูกไว้ ไปดูเมนูกันให้ยายถ่ายเมนูให้ดูนิดนึง นี่ นั่นไงจะไปธุระเห็นไหมล่ะ รถออกเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน นี่ บรรยากาศดีมากโอ้ยวันนี้อากาศดี ดีดี มาดูเมนูยายนี่ข้าวร้อนๆกินรีบๆแบบเร่งรีบนะไม่ได้วางแผนว่าจะกินเมนูอะไรนะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมมันคืออะไรคิดไหม อะไรเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ที่ว่าทอดฟันสิงโตทอดมันเหลือเนาะ อันนี้ก็คือ ซุปเห็ดนะคะเพื่อนๆซุปเห็ดแบบเร่งรีบแบบมั่วๆไม่มีสูตรยายจะเล่าให้ฟังว่ายายทำยังไงมั่ง อันนี้คือเมนูพี่หมื่นกินไปแล้วนะยายทอดไส้กรอกมาพอดีมันมีอยู่5 ชิ้นยายก็เลยทอดหมดเลยไส้กรอกของพี่หมื่นก็คือกินไส้กรอกทอดกับ ผัดเห็ดกับหน่อไม้ฝรั่งที่ว่าของปีที่แล้ว หวานอร่อยดีเนาะ พี่หมื่นกินไปแล้วอิ่มแล้วเนาะ เมนูของยายคือเนี่ย ยายผัดเห็ดให้แฟน เสร็จแล้วยายก็มี น้ำพริกที่เหลือนิดหน่อยน้ำพริกปลาที่ยายตำเหลือนิดหน่อยเนาะ ยายก็เลยเอาเห็ดมา ที่ผัดให้พี่หมื่นมาตำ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 แล้วก็ใส่พริกผง พริกป่นใส่พริกป่นเข้าไปแล้วก็เอาน้ำพริกปลามาใส่ลงไปตำผสมกันพรวดพราดพรึบแล้วก็บีบมะนาว แล้วก็เอาแจ่วปลาร้าใส่นั่นแค่นั้นก็จบก็เป็นซุปเห็ด มั่วๆแล้วไม่ได้ทำให้ FC ดูไงว่ามั่วๆไงมันก็คล้ายๆซุปเห็ดมาแล้วก็นี่หุงข้าวไว้ก็ไปเก็บผักมาแล้วก็กินกันเนาะ ง่ายๆสไตล์ยายตะเนาะ มายายกินให้ดูแป๊บเดียวนะเพราะคลิปมันยาวแล้วชิมให้ดูชิมให้ดู <laughs> ไม่ได้กินนะชิม <laughs> สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามากินกันไม่ได้ อะไรนะไม่ได้กินง่ายอยู่ง่ายอย่างเดียวนะทำง่ายด้วยนะ ทำง่ายด้วย เร่งรีบเร่งรีบ เดี๋ยวจะมากินใหม่ กินก่อนแล้วมากินใหม่ ขณะนี้เป็นเวลา เที่ยงแล้ว อีกครึ่งชั่วโมง จะออกไปข้างนอก บีบมะนาวใส่หน่อยมันก็เป็น ข้าวเหนียวเนาะเพื่อนๆเนาะข้าวเหนียวมาก็จิ้ม หอมมะนาว เสียงดังไอ้นั่นเนาะ เครื่องล้างจาน แค่นี้ก็แซ่บ ผักป่าผักป่า อยากกินผักกุ่ม กำลังออกกำลังออก น่าจะนายวันนี้ออกไปข้างนอก ถ้าไม่ได้เอารถลากไปจะ พาแฟนใหญ่ ขับรถเลาะ <laughs> เลาะหาเก็บผักกุม อยู่เมืองนอกอยู่นี่นะ ถนนบางสายนะ ปลูกแต่ต้นผักกุมเต็มเลยเนาะ กินน้ำองุ่นมาหลายวันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ กินน้ำแบล็คเบอร์รี่ กำลังเอาแบล็คเบอร์รี่ขึ้นมา ครับ ผักที่เหลือไว้ ไม่ค่อยเผ็ดไม่ค่อยเผ็ดแซ่บ แค่นี้แหละเพื่อนๆ กินให้ดูนิดนึง หนวกหู เสียงเครื่องล้างจาน